หมาเจ็บขา สุนัขขาหน้ากะเผลก สุนัขเอ็นเข่าอักเสบ รักษาเองที่บ้านได้ไหม หากพบว่าสุนัขเดินโขยกเขยก นั่นแสดงถึงว่าสุนัขมีบางอย่างผิดปกติแล้ว คุณจำเป็นต้องช่วยตรวจหาสาเหตุของสิ่งผิดปกติอย่างละเอียด ซึ่งคุณจะช่วยเขาได้อย่างทันท่วงที ถ้ามีความรู้ดังนี้ การตรวจหาความผิดปกติ เริ่มจากคุณต้องมีผู้ช่วยจับให้เขาอยู่นิ่งๆ เพื่อไม่ให้เขาหนีไปไหนในขณะที่คุณกำลังตรวจ และผู้ช่วยต้องไม่ทำให้น้องหมาอึดอัด ต้องใช้ความนุ่มนวลแต่มั่นคง เพื่อให้เขาเกิดความรู้สึกผ่อนคลาย พร้อมกับคอยปลอบประโลมให้กำลังใจน้องหมาด้วย ในขณะที่คุณตรวจดูความผิดปกติ ตรวจตรงฝ่าเท้าและซอกในอุ้งเท้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่พบว่าเขาเดินสามขา หรือไม่อยากลงน้ำหนักขาข้างใดข้างหนึ่ง ใช้มือค่อยๆคลำขาเริ่มตั้งแต่โคนขา ตลอดจนถึงนิ้ว เพื่อหาตำแหน่งที่มีการอักเสบบวม เป็นก้อนแข็ง หรือมีการแตกหักของกระดูกหรือไม่ หากพบว่าเขาพยายามใช้ปากแทะบริเวณอุ้งเท้า ให้สงสัยก่อนเลยว่ามีเสี้ยนหรือมีหนามติดอยู่ เมื่อน้องหมาเดินกระเพลก หากพบว่าสาเหตุปัญหารุนแรง เช่นมีเศษแก้วบาด หรือทิ่มมีบาดแผล พบมีการบวมเป็นก้อนแข็ง กระดูกขาเคลื่อน ให้ไปพบสัตวแพทย์ โดยพลิกขาส่วนที่บาดเจ็บขึ้นด้านบน เพื่อป้องกันแรงกดทับขณะเดินทาง ถึงแม้ฝ่าเท้าน้องหมาจะหนา แต่ก็ไม่สามารถทนทานต่อสารเคมีรุนแรงได้ เช่น ปุ๋ยเคมี หรือก้อนเกลือ สามารถก่อความระคายเคือง และกัดฝ่าเท้าให้เป็นแผลได้ ดังนั้นควรเก็บสารเคมีต่างๆในบ้านให้เรียบร้อย ถ้าน้องหมาของคุณมีอาการขากระเพกจากโรคข้อเสื่อม แนะนำให้หาแอนตินอลมาลดอาการปวดลดอักเสบให้เขา แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟล็กเพื่อบำรุงระบบประสาทและเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก ช่วยเรื่องอาการไขข้อเสื่อมโดยตรง เพื่อให้เขามีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ